สวัสดีครับ พี่น้องลุงชาญพาเบิง Channel มาแล้วมาแล้วพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปาย FC ทุกท่านนะครับ มื้อนี้มาพ้อกับวิเคราะห์ลอตเตอรี่นะเดิงดังเดิงดังอยู่ <laughs> ได้มาแล้วพี่น้อง นี่ตัวนี้ เป็นรูปดอกบัวนะครับ พี่น้อง เป็นรูปดอกบัวเด้อแต่ว่างวดที่แล้วนี่กะ อันนี้เอาให้เบิ้งงวดที่แล้ว งวดที่แล้วนี่เป็นรูปรถไฟเห็นบ่บอกว่ามีเจ็ดหนึ่งช่องหนึ่งขบวน แล้วก็ฟ้าเป็นเก้าบ้านนี้มาเด่นเจ็ดล่องหนึ่งเก้ามันมาออกตรงนี้พี่น้องนะ สังเกตของเจ้าของนี่นี่บ้านนี้งวดนี้นี่เป็นแบบนี้ เห็นบ่พี่น้อง เป็นรูปดอกบัวเนาะ เป็นรูปดอกบัว ซึ่งบัวก็คือเจ็ดร่องสามผมก็เลยสิจับใส่กันสิเป็น73อีกบ่พี่น้องนะสิเป็น73อีกบ่หันแม่นั่นคันเลขก็คือ เลขกำลังวัน890แต่ว่าเลขที่เฮ็ดงวดที่แล้วนี่เป็นแบบนี้มันแว่ใส่กัน หรืองวดนี้สิเป็นตัวนี้กับตัวนี้แว่ใส่กันอีกบ่สันนี้พี่น้องสิมีก็คือ73 83 53แล้วก็13เนาะตามนี้นะครับก็จังใดก็ขอให้พี่น้องนะครับ FC ทุกท่านนะครับพิจารณาเบิงเด้อนะครับ การซื้อหวยเป็นการลงทุนมหาศาล แต่ได้ผลนิดเดียวนะครับ พี่น้องได้ผลนิดเดียว ฉะนั้นให้พิจารณาเบิงนะครับ อันใดที่พี่น้องมักคักๆเด้อจังซื้อสนับสนุนลอตเตอรี่นะครับนะซื้อหน่อยๆนะครับขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆได้อพี่น้องรางวัลที่1 2 3 4 5นะ2 3โตหน้าโตหลังได้หมดสุขุสุคนนับกันเด้อครับพี่น้องขอบคุณครับ